เฮ้ย อุ้ย ครับท่านผู้ชม ได้แล้วนะครับแต่ประเด็นคือโคตรมืดอ่ะ อืมโหตัวโคตรใหญ่อ่ะ โอ้โห นะฮะพาขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับ โอ้โห size big อีกแล้ว ไม่เห็นนะ นี่ครับผม กบยางน้าอ๊อฟไทยแลนด์อีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้น่าจะประมาณเฮ้ยเจ็ดแปดขีดได้นะ เทียบกับมือ โอ้ใกล้เคียงครับใกล้เคียงมือ อืม โอ้ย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  จะปลดให้ ขอปลดก่อน โอ้ย ไอพิษ จะปลดก็ไม่ให้ปลดเอาเป็นว่านะฮะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะผม jaylanyoy ครับผมวันนี้ก็มาตกปลาข้างทางกันอีกเช่นเคยนะครับณตอนนี้ก็จัดไปหนึ่งแต้มครับผม ว้าว ใหญ่มากนะครับ กำไม่มิด นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำการปล่อยก่อนนะครับ เปิดแฟลชก่อน ไปเลยพี่เบิ้ม อ้าวไม่ไปวะ ครับแช่น้ำ เฮ้ย เออไป ก็เมื่อกี้นะครับได้ทำการปล่อยพี่เบิ้มไปนะ <laughs> ผมนี่ใช้ตีจังหวะเดิมนะครับก็คือกอหยุดกอหยุดนะครับยัดไปที่มุมนะฮะ คือตอนแรกครับมันกัดไม่โดนนะครับผมลองวัดเอ้าไม่ได้เว้ยพอทีที่สองครับก็ย้ำนะครับย้ำแล้วก็ทำแบบเดิมนะคือกอหยุดกอหยุดนะครับมันก็กัดนะครับแล้วผมก็ลองส่งนิดนึงเออมาเว้ย งัดผ่านป่ามาเลยนะครับก็ไซส์เบลเลอร์เลยครับก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่วันนี้ครับเราก็จะไปลุยข้างทางกันอีกเช่นเคย อะไรจี้วะเนี่ย <laughs> ไปครับผม เอาละครับช่วงนี้ก็เมืองไทยก็เข้าสู่หน้าร้อน มากๆแล้วนะครับผมนี่ขนาดเดือนมีนายังร้อนขนาดนี้นะครับผมถ้ากลางกลางปีนี่จะเป็นยังไงโอ้ไม่อยากจะคิดนะครับ แต่ตอนเช้าที่ผมมาตกปลานะครับอากาศดีมากนะครับผมก็แนะนำครับตื่นตอนเช้ามาสัมผัสอากาศที่ดีแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ลุยเดี่ยวเลยเอาเป็นว่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปตกปลากันเลยครับผมไป
นะฮะเราก็เลาะกันไปเรื่อยๆตีกันไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อยู่เปล่า โอ้โห ไม่อยู่ เฮ้ย โอ้โดน เนี่ยครับผม <laughs> ได้แล้ว ตัวเล็ก อ่ะ ปลาช่อนน้อยกัด <laughs>
นี่ครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับผมเป็นปลาช่อนไซส์ไซส์กระจิ๋วหลิวนะฮะไซส์เด็กครับผมเดี๋ยวจะทำการปลดแล้วก็ปล่อยนะครับผม
นี่นะครับ สีเขียว ได้สักที <laughs> โอ้ย ไอตัวนี้นี่มันแรงจริง แรงเยอะจริงๆนะฮะวันนี้ เอานะครับ ไป เราก็หาที่ตก กันต่อไปครับ โอ้โดนอีกแล้ว โอ้โห กัดไม่โดนนะวัดไม่ติดเลย โอ้โหกัด เอ้า มาเปล่า กัดไม่โดนอีกแล้วอะ อะไรวะ อือหืออะไรวะ
เดี๋ยวตอนนี้ฮะพักก่อนนะครับพักดื่มน้ำก่อนนะฮะพักสักยกนะฮะสู้กันมันมากฮะกัดอยู่ได้สามสี่ทีไม่โดนสักทีนะครับผมไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันก่อนนะฮะ คลายร้อนได้ดีครับตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว <laughs> แดดเริ่มมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะตกอีกสักหน่อยนะฮะ
อุ้ย โดนครับ อ๋อ ไหน ตัวเล็กอีกแล้ว <laughs> ตัวเล็กกัดดีจริงๆครับผม โอ้โหพุ่งไวมาก เนี่ย สีเขียววันนี้ นี่ครับผม เราก็นำการปล่อยเช่นเคยครับตัวเล็ก ปล่อยตรงไหนดีวะ เนี่ย แบตกล้องหมดพอดีแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับ ไปแล้วไปไปไป ก็นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สุดยอดมากๆนะครับผมอากาศก็ดีนะครับปลากัดก็ดีนะครับจัดไปสามแต้มแล้วครับผมโอ้โห ได้ใจจริงๆนะครับวันนี้ ถึงแม้ช่วงนี้นะครับปลาจะหายากนะครับแต่ก็หามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับดีนะครับมาทันตอนแบตกล้องหมดพอดีโอ้หลายครั้งนะครับที่แบตกล้องหมดปุ๊บแล้วก็ปลากัดได้ตัวนะแต่ตอนนี้ก็คือทันแล้วนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง jaylanyoy ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำดีๆนะครับโปรดคอมเมนต์มาให้ผมได้เลยนะครับผมสำหรับผมวันนี้ jaylanyoy แล้วครับผมลาไปแล้ว เรา ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ